สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้รีวิวรถเข้าใหม่ประจำวันนะคะ เอาใจสายทำกิน ฟังก์ชันครบ ออปชั่นเต็มใครที่อยากได้รถกระบะเอาไว้ทำมาหากิน ได้ปุ๊บวิ่งงานได้ปั๊บนะคะ มีคอกโช้ค เสริมแหนบเพลาลอยมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo Single Cab สองจุดแปด ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เน้นชื่อรุ่นกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Revo Single Cab สองจุดแปด Entry ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นหน้าล็อกโคหล่อๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเจ้าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น กว่ากิโลของแก้วนี่คือหลักสิบนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาไปชมเลขไมล์กันในรถเนาะสำหรับด้านหน้าของเจ้าคันนี้ก็บอกเลยว่ามาแบบหล่อๆที่สำคัญปี สองพันยี่สิบ นะคะ ฟังไม่ผิดปีใหม่เลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์น้อยด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เจ้าคันนี้เนี่ยมีคอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคอกเก้าขั้นเลย พร้อมวิ่งงานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเจ้าคันนี้กันดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ อย่างที่บอกไปว่ากระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบล็อกโคแล้วเนอะก็จะเป็นสีดำด้านดูดุดันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของเจ้าคันนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ ด้านข้างรถเนี่ยของเขาเป็นล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นล้อกระทะผ่ามาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมวิ่งงานเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เขาก็จะตัดสีเป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มความดุดันมาให้เลย ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกชื่อรุ่น Hilux แล้วก็เครื่อง สองจุดแปด นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องดีเซล สองจุดแปด ลิตร สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี ค่ะ มาพร้อมกับพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะคะ บอกเลยว่าวิ่งงานขนของเนี่ย คันนี้เนี่ยเอาอยู่แน่นอน เพราะว่าทาง โตโยต้าเนี่ยเขาเคลมมาเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนทำมาหากิน สายขนของโลจิสติกเกษตรกรเกษตรกรรมอะไรต่างๆเนี่ย คันนี้เหมาะมากค่ะ ในส่วนของด้านหลังเจ้าคันนี้นะคะ ก็สวยงามเลย มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ แบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ คอกของเรานะคะ เก้าขั้นค่ะ บอกเลยว่าบรรทุกแบบจุใจแน่นอน ในส่วนของด้านล่างนะคะ เขาก็เปลี่ยนโช้คเสริมแหนบเพลาลอยมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจ่ายเงินนะคะ ในราคาที่เราจะบอกท้ายคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าวิ่งงานได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเสริมเติมแต่งอะไรเลย เพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขามีมาให้ครบแล้วค่ะในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ก็บอกเลยว่าสวยงามสวยกริบนะคะ เป็นแม็กไลเนอร์ของ Toyota ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะคะ แต่บอกเลยว่าไม่ได้วิ่งงานมาเยอะเลยนะคะ เพราะว่าแม็กไลเนอร์ของเขาค่อนข้างที่จะสวย ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะคะ สภาพเนี่ย เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาดูนะคะ บอกเลยว่าต้องรีบหน่อยเพราะว่ารถคอกที่ร้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในตัวรถกันดีกว่าว่าในห้องโดยสารเนี่ยมีอะไรมาให้เราบ้างตามกันไปเลยค่ะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้าก็มาในสีดำ piano black นะคะ พร้อมกับเบาะหนังสีดำเลยนะคะ เข้าธีมกันสุดๆเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าเบาะหนังเนี่ยสภาพดีมากๆนะคะ เหมือนจากออกจากป้ายแดงมาเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ บริเวณที่บังแดดของเราด้านบนเนี่ยยังหุ้มพลาสติกมาเรียบร้อยทั้งสองชิ้นเลยค่ะ คันนี้เนี่ยเทียบกับรถใหม่ก็ว่าได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านขวาของแก้วกันเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้าโนก็จะมีที่ปรับให้นะคะบริเวณแผงประตู แล้วก็มาดูที่เลขไมล์ของเจ้าคันนี้เลยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็คันนี้บอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ รถวิ่งงานอะทุกคนลองคิดภาพตามนะคะ เราต้องขนของขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ใช้กิโลเยอะแต่เจ้าคันนี้ สองหมื่นเจ็ดสิบ กิโลเท่านั้นน้อยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหนังแล้วก็สภาพดีมาก ใหม่กริบเงาวิบเลยนะคะ ใช้งานแบบมาน้อยจริงๆเนาะมาดูที่ในส่วนของระบบความบันเทิงกันบ้างค่ะ หน้าจอของเขาก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ได้ รองรับ T-Connect ได้ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ บลูทูธได้นะคะ เล่นวิทยุได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยค่ะ เจ้าคันนี้ก็ถือว่าครบครันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะขนของวิ่งงานอยู่แต่ว่าระบบความบันเทิงคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกการเดินทางของคุณลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็มีความบันเทิงเพลิดเพลินแน่นอนค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะแอร์ของเขาก็เป็นแอร์อนาล็อกปรับ manual เนอะเราก็สามารถปรับได้เลยใช้งานง่ายเป็นดีไซน์ประจำของ Toyota เขาเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์คันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ manual ห้า จังหวะนะคะ ในส่วนของหัวเกียร์เจ้าของเดิมเขาก็ทำการเปลี่ยนมาให้นะคะ เพิ่มความสวยงามนั่นเองค่ะ ระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะคะ ก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะคะ พร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ค่ะ เจ้าคันนี้แก้วบอกได้เลยนะคะ ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ อยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปบอกราคากันด้านหน้าเลยค่ะ ก่อนบอกราคานะคะ อยากให้มาชมห้องเครื่องกันสักนิดนึงเนอะอยากให้ดูความเดิมๆของห้องเครื่องคันนี้เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นรถวิ่งงานนะคะ แต่สภาพห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่าไม่เคยดัดแปลงเสริมเติมแต่งอะไรมาทั้งสิ้นนะคะ ดูที่น็อตฝากระโปรงได้เลย ไม่เคยขันนะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน บริเวณคานด้านหน้าคานด้านข้างนะคะ สวยงามอยู่ครบ รอยน็อตนะคะ รอยอาร์คนะคะ แล้วก็มีเพจนะคะมอกอยู่ครบเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหารถนะคะ ไปวิ่งงานรถ single cab นะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเติมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกเสริมแหนบเพลาลอยเปลี่ยนโช้คนะคะ ทุกอย่างมีครบจบในคันเดียวนะคะ แก้วก็ต้องแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลย เน้นย้ำเลยค่ะสำหรับ Toyota Hilux Revo Single Cab สองจุดแปด Entry ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวร้านเราอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ สอง หมื่นเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ บอกเลยว่าใช้งานมาน้อยปีใหม่ที่สำคัญห้องเครื่องเดิมลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ออกรถจากร้านเราเนี่ยพร้อมวิ่งงานได้เลยค่ะ คุณภาพเจ้าคันนี้ไม่ต้องพูดถึง ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านบอยรถบ้านเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเพชรบุรีชะอำหัวหินหรือราชบุรีนะคะ ที่สำคัญเรารับซื้อรถยนต์ทุกชนิดนะคะ รถบ้านบอกเลยว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยรถสวยเราให้ราคาสูงแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แก้วก็ต้องขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วย อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เราด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ